อ่าโอเคนะครับตามคำเรียกร้องนะฮะ อ่าน้องๆที่เขาต้องการเอ่อ การอินทิเกรตจำกัดเขตนะฮะวันนี้เราจะ เอาแบบเต็มอิ่มเลยนะฮะเอาให้เข้าใจเลยนะเรื่องอินทิเกรตจำกัดเขตจะทำยังไงนะถ้าจะออกข้อสอบ อ่ะมาดูขอดูสูตรก่อนแล้วกันนะ อินทิเกรตจำกัดเขต นะฮะอินทิเกรตจำกัดเขต มันมีสูตรว่ายังไง นะฮะ อ่าก็สูตรจากอะไรฮะฟังก์ชันจาก a ถึง b ใช่ไหมฮะนี่คือ dx ใช่ไหม fx dx หลักการเหมือนเดิมนะฮะที่เราเคย สอนมานะฮะจากคลิปที่ที่แล้วนะฮะที่ผ่านมานะฮะเราก็อินทิเกรตจัดการก่อนให้เปลี่ยนเป็น f ใหญ่ x ก่อน นี่คือฟังก์ชันที่อินทิเกรตเรียบร้อยแล้วจากนั้นให้แทนค่าขอบเขตอะไรครับจาก a ถึงอะไรถึง b แล้วนั้นทำไงต่อให้เราแทนค่าขอบบนลงไป fb ลบด้วยขอบล่างลงไป เข้าใจนะอันนี้คือหลักการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตเลยนะฮะ เดี๋ยวมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด ข้อนะฮะน่าสนใจนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะอินทิเกรตยังไงนะฮะ อ่ะมาดูครับ ดูโจทย์เลยแล้วกัน โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากข้อนี้ฮะ อ่า ข้อที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นแบบ basic ที่สุดนะฮะอ่าข้อหนึ่ง ดูนะ ข้อหนึ่งนี่เขาให้อะไรมาครับอินทิเกรตตั้งแต่เลขหนึ่งถึงอะไรฮะถึงสี่ของฟังก์ชัน สอง เอ็กซ์ นะฮะลบกับอะไร สาม square root x นะฮะแล้วก็บวกกับหนึ่งส่วน x ใช่ไหมฮะแล้วก็ dx อันนี้ basic ที่สุด นะฮะอ่ามันอินทิเกรตตั้งแต่หนึ่งถึง หนึ่งถึงสี่ใช่ไหมฮะเราก็ใช้หลักการนะฮะอินทิเกรตของ x กำลัง n อ่าอินทิเกรต x กำลัง n ได้อะไรก็ได้ x กำลัง n บวกหนึ่ง หารด้วยกำลังมันเพิ่มขึ้นหนึ่งแล้วบวกกับค่า c อ่า c ไม่ต้องบวกเพราะว่ามันเป็นการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตนะไม่ต้องบวก c จบ ถ้ามีค่าคงที่อินทิเกรตค่าคงที่นะฮะก็เลยตอบเลยฮะเอาค่าคงที่คูณตัวแปรไปเลยนะฮะโอเคนะ มีอะไรไหมอ่าโอเคเดี๋ยวมีอีกก็เพิ่มอีกนะฮะ ดูตรงนี้ครับทำให้เป็นเลขยกกำลังให้หมดนะครับนี่ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ธรรมดาใช่ไหมอันนี้ก็ลบสามอ่ะอันนี้ x กำลังหนึ่งส่วนสอง square root นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งส่วน x น่าจะเป็น ln นะฮะคิดว่า อ่ะ อ่าเริ่มต้นจากการอินทิเกรตตัวแรกนะฮะก็เลยตอบเลยฮะอินทิเกรตเลขสอง สอง เอ็กซ์ เนี่ยดึงค่าที่ออกมานะครับจากกำลังหนึ่งเพิ่มขึ้นเป็นกำลังอะไรฮะสองแล้วหารอะไรหารสองจบ ตัดกันไป ต่อมา integrate อะไรครับ x กำลังหนึ่งส่วนสองก็เอากำลังมาเพิ่มขึ้นหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสองบวกใครหนึ่งไป integrate อ่าหนึ่งส่วนอะไรครับหนึ่งส่วน x นะ integrate หนึ่งส่วน u du เนี้ยตอบอะไรฮะ ln absolute u นั่นเองนะครับก็เลยกลายเป็น absolute x นั่นเองนะครับอ่าขอบเขตจากไหนจากหนึ่งถึงอะไรถึงเลขสี่นะทั้งหมดนี้ นะฮะ โอเคเราก็แทนค่าเป็น x กำลังสองลบกับใครสามยกกำลังอะไรฮะกำลังงอเป็นสองไขว้มานะฮะได้สอง สองบวกหนึ่งก็เลยกลายเป็นสามส่วนสองหารด้วยสามส่วนสองเหมือนกันเพราะหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่ง ก็ได้สามส่วนสองนะครับแล้วบวกกับ ln อะไรฮะ ln absolute x ขอบเขตจากหนึ่งถึงอะไรฮะสี่ นะฮะ จะขีดอย่างนี้ก็ได้หรือจะขีดอย่างนี้ก็ได้ฮะแบบไหนก็ได้อาจารย์เขาเข้าใจมั้ง สามตัดไปฮะนะสามตัดสามเหลือหนึ่งขึ้นมาคูณก็เลยตอบอะไรฮะ x กำลังสองลบกับสอง x กำลังสามส่วนสอง บวกกับ ln absolute x จากหนึ่งถึงสี่โอเค เดี๋ยวเราจะมาแทนค่าอะไรครับแทนค่า x สี่ก่อนนะฮะ อ่าตัวแรกก็คือสี่ยกกำลังสองลบกับสอง สี่เนี่ยก็คือทำให้เป็นอะไรครับถ้ามันจะยกกำลังสามส่วนสองได้สี่ทำเป็นเลขยกกำลังคือสองกำลังสอง ทั้งหมดกำลัง สามส่วนสอง บวกกับ ln อะไรฮะ ln absolute สี่ นะฮะ ลบด้วยอะไรลบด้วยตัวนี้ครับ อ่าลบด้วยแทนค่าหนึ่งลงไปหนึ่งกำลังสองลบกับสองคูณหนึ่งยกกำลังสามส่วนสอง ยังไงก็ได้หนึ่งอยู่ดีนะฮะตัดทิ้งไปเลยนะฮะบวกกับ ln อะไรฮะ ln absolute หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้แล้วกันนะฮะใกล้เสร็จแล้ว งั้นตัวที่ อ่ะ integrate ออกมาแล้วใช่ไหมแทนค่านะสี่กำลังสองได้สิบหก สิบหกแล้วก็ลบด้วยอะไรฮะ เลขชี้กำลังซ้อนกันเอามาคูณกันตัดกันเลย ก็สองกำลังสามได้แปด ก็สองคูณแปดไป บวกกับ ln สี่ นะฮะ ลบด้วยนะฮะเอาลบกระจายเข้าไปนะฮะลบหนึ่งนะฮะ อ่าลบลบเป็นบวกนะก็ได้สอง แล้วก็ ln หนึ่งมันศูนย์อยู่แล้วนะฮะ ln อะไรแล้วแต่ ln หนึ่งตอบศูนย์นะฮะ งั้นก็เลยเหลืออะไรฮะเนี่ยเหลือสิบหก สิบหกลบสิบหกศูนย์ไป ลบหนึ่งบวกกับสองได้หนึ่งฮะหนึ่งบวก ln สี่นั่นเองครับ นี่คือคำตอบนะฮะหรือสี่บวก ln หนึ่งก็ได้นะฮะโอเคไหมอันนี้คือข้อข้อแรก ข้อแรกนะฮะแบบ basic นะแบบ basic นะฮะ โอเคนะเราขอขอดูข้อสองหน่อยฮะข้อสองจะเริ่มยากขึ้นมาแล้ว มีการ integrate u นะฮะ อ่าวันนี้เราก็อาทิตย์หนึ่งเราจะได้หลายข้ออยู่นะ สี่ห้าข้อได้ ทำเวลาอยู่นะฮะ integrate มาจากลบ root เจ็ด ถึงศูนย์ integrate x ส่วนด้วย square root x กำลังสามบวกกับ อันนี้รากที่สามนะฮะของ x กำลังสอง บวกหนึ่ง dx นะทำยังไงข้อนี้ โอเค มาดูกันครับ ก็ยังใช้ อ๋อ ข้อนี้ควรจะเลือก u ครับ เป็นการ integrate u กำลัง n นะฮะ มองให้เป็น integrate u กำลัง n ให้ได้ u กำลัง n du ตอบ u กำลัง n บวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งใช่ไหมฮะทำไมถึงว่าเป็น u ล่ะครับ เพราะมันเป็นการหารหรือการคูณก็ได้นะฮะ แล้วมีการยกกำลังเยอะๆนะฮะ อ่ะ ยกกำลัง นี่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่มันยกกำลังอะไรฮะ รู้ไหมรากที่สามก็กำลังหนึ่งส่วนสามใช่ไหมฮะ dx ใช่ไหมฮะ เออ อันนี้รูทเจ็ดนะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็สมมติให้ u นะฮะ เดี๋ยวย้ายขึ้นมาเลยนะฮะ เป็น x คูณกับ x กำลังสองบวกหนึ่งจากกำลังบวกย้ายขึ้นมาเป็นกำลังติดลบ เนี่ย เราจะมองเป็นอะไรครับ อินทิเกรต u กำลังลบหนึ่งส่วนสาม du นั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็น du ให้ u เป็นอะไรดี u คือตัวตัวที่อยู่ข้างในอะไรครับ การยกกำลังนั่นแหละนะฮะ นี่คือ u นะ ก็เป็นอะไรครับ x กำลังสองบวกกับหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าเราต้องหารด้วยอะไรครับ ผลดิฟอันนี้ไม่ต้องเขียนให้อาจารย์เห็นนะฮะ เราก็ดิฟเลย ดิฟอ่า x กำลังสองก็ตอบสองเลย สอง x ดิฟหนึ่งเป็นศูนย์ตัดไหม นี่ไงตัด x ตัดไป อ่า ก็เลยเหลือสอง สองอยู่ด้านล่างก็คือหนึ่งกับสองไป อินทิเกรตตั้งแต่ลบรูทเจ็ดจนถึงศูนย์อ่า นี่ก็เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งนะฮะ d อะไรฮะ dx กำลังสองบวกหนึ่งเป็น u กำลังตรงนี้แล้วนะ โอเค อ่ะ ก็อินทิเกรตมาเลยครับ จากกำลังลบหนึ่งส่วนสามให้บวกหนึ่งหารด้วยลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งไปนะ ขอบเขตจากลบรูทเจ็ดจนถึงศูนย์โอเค นี่ x กำลังสองบวกกับหนึ่งได้เท่าไหร่ครับคอรนอเป็นสามไขว้มาได้สาม สามเจอลบหนึ่งกลายเป็นสองหารด้วยสองส่วนสามไป อ่า สังเกตไหมว่าหนึ่งกับสองกับหารกับสองกับสามได้อะไร อ่า เปลี่ยนหารยาวเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จากสองส่วนสามกลายเป็นสามส่วนสองตัดได้ไหมไม่ได้เลยเหลือสามส่วนสี่เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับโอเคไหมได้สามส่วนสี่นะฮะอันนี้นี่อะไรวะสามส่วนสองอยู่ไหนวะอ๋อเนี่ยหารกันนะฮะหารกันได้สามส่วนสี่ครับโอเคสามส่วนสี่ยกกำลังสามส่วนสองนะฮะ x กำลังเอ่อสองบวกหนึ่งโอเคขอบเขตจากลบรูทเจ็ดจนถึงศูนย์อ่ะก็สุดท้ายก็คือการแทนค่าแทนค่านี้มาแทนค่าอะไรครับแทนค่ารูทแทนค่าศูนย์ก่อนได้ศูนย์กำลังสองบวกหนึ่งใช่ไหมฮะดึงตัวร่วมนะฮะดึงตัวร่วมสามส่วนสี่ออกไปเลยฮะอย่าไปคิดอย่าเพิ่งคิดนะแล้วลบด้วยแทนค่าอะไรครับรูทเจ็ดเข้าไปลบรูทเจ็ดยกกำลังสองแล้วก็บวกกับหนึ่งไปโอเคไหมก็อันนี้หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งอยู่แล้วนะฮะศูนย์กำลังสองได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งรูทเจ็ดกำลังสองได้เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด นะดังนั้นตรงนี้สามส่วนสองคูณอะไรครับคูณกับลบอะไรลบเจ็ด นะก็เลยตอบอะไรฮะ เออ ตอบอะไรฮะคราวนี้ก็ตอบลบอะไรฮะลบยี่สิบเอ็ดส่วนอะไรฮะสองไป เห็นไหมนี่เป็นลักษณะของโจทย์ในแนวนี้ นะฮะ สามส่วนสี่นี่กำลังสองส่วนสามใช่ไหมแทนค่าศูนย์ก่อน ได้หนึ่ง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยืมฮะมันต้องยกกำลังอะไรฮะสองส่วนสามด้วยโทษที ต้องยกกำลังสองส่วนสามด้วยเอาลืมตรงนี้นะฮะต้องระวังนิดนึงนะฮะ อันนี้สองส่วนสามด้วยโอ้ถึงว่ามันง่าย อันนี้เหลือแปดใช่ไหมแปดก็ต้องยกกำลังสามส่วนสอง โอเคขอโทษขออภัยครับอันนี้เป็นสามส่วนสี่นะฮะ อันนี้หนึ่งอ่ะแปดทำเป็นยกกำลังคือสาม สองกำลังสามทั้งหมดกำลังสองส่วนสามโอเคตัดตัด เหลือหนึ่งลบอะไรฮะลบสี่ นะฮะงั้นข้อนี้ก็เลยตอบเลยครับอันนี้ได้อะไรฮะได้สามไหมสาม สามเป็นลบเก้าลบเก้าส่วนสี่แล้วกันนะฮะข้อนี้จบ โอเคสมบูรณ์แบบครับข้อนี้ต้องระวังเลขชี้กำลังตรงนี้ด้วยนะฮะลืมไปนะไม่มีนะฮะ ต้องขออภัยด้วยอ่ะโอเคเรียบร้อย นี่คือลักษณะของโจทย์ประเภทที่สองมี root root มี square root มีอะไรฮะ u กำลัง n นะครับ โอเคไหม อ่าอ้าวคราวนี้ดูไซน์บ้างกลัวไหม ตรีโกณมิติบ้างเป็นไรไป อืมนี่รวบรวมให้นะฮะรวบรวมให้ว่าเออมันจะมีโอกาสออกอะไรได้บ้างนะฮะ ก็อย่าไปเก่งอะไรมากนะฮะอาจจะไม่ออกก็ได้นะฮะนะ เอออ่ะลองดูข้อต่อไปข้อสาม integrate เอ่อลบหนึ่งถึงหนึ่งส่วนสาม คราวนี้เป็นไซน์บ้าง มีไซน์ cos tan มาเกี่ยวข้องก็ต้องไปนั่งท่องมานะฮะ dx อ่า integrate ได้อะไร ก็ต้องมานั่งท่อง integrate ไซน์ integrate cos อะไรนะฮะ ลองไปท่องดูแล้วกันเนาะ อ่า สูตรว่าไงครับ integrate ไซน์ u du ตอบอะไรดีฮะ อ่าถ้าใครติดตามดูนะฮะก็ไปดู integrate นะฮะ integrate ตรีโกณมิติลองลองไปดูคลิปนั้นดูนะฮะ integrate ไซน์ได้ลบ cos นะฮะ ใช่ไหม integrate cos ได้อะไรสมมติออก ตอบไซน์เฉยใช่ไหม integrate cos ได้ไซน์เฉยบวกไซน์ธรรมดาใช่ไหมฮะไม่ต้องบวกสี่ได้อะถ้าเป็นจำกัดเขต เนาะเออ เยอะแยะนะครับมี integrate มากมายนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ คราวนี้เราจะต้องสมมติ u ดีฮะเนี่ย u เนี่ย สำคัญนะฮะไม่ว่าจะ integrate ฟังก์ชันอะไรตรีโกณมิติก็แล้วแต่ต้อง u คือตัวที่ตามหลังอะไรครับตามหลังไซน์ นะตามหลังไซน์ตามหลัง cos ตามหลัง tan นะฮะ โอเค เราจะให้เป็นอะไรฮะนี่คือ u นะฮะ u u คือ pi pi x นะ pi x ให้เป็น d pi x นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับหารด้วยผลอะไร ผล diff อ่าเหมือนกับ diff สอง x อ่ะ diff สอง x ตอบสองฮะ diff พาย x ตอบอะไร ตอบพายฮะ อ่า integrate ลบหนึ่งถึงอะไรครับหนึ่งส่วนสาม โอเค คราวนี้เราก็มา integrate ฮะเอาละ ตอบหนึ่งส่วนพายไว้ข้างหน้าเลยฮะหนึ่งส่วนพายไว้ อ่าอันนี้เหลือ integrate ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสามหนึ่งส่วนสามไซน์พาย x นะคูณ d พาย x นะฮะ integrate ไซน์ได้ลบ cos ได้ลบ cos พาย x ขอบเขตจากไหนจากลบหนึ่งถึงอะไรหนึ่งส่วนสามอันนี้หนึ่งส่วนพายไว้ข้างหน้า นะครับเราก็จัดการ integrate ซะอ๋อ integrate เสร็จแล้วแทนค่า นะฮะ integrate ซะแทนค่าเลยทีนะฮะ อ่ะแทนค่าได้อะไร ตัวแรกเนี่ยแทนค่าเท่าไหร่ครับเป็น แทน x เป็นอะไรฮะแทน x เป็นหนึ่งส่วนสาม พายไว้ข้างหน้าแล้วกันนะฮะลบ cos พายคูณหนึ่งส่วนสาม อ่ะตัวแรกลบลบด้วย แทนค่าขอบล่างนะฮะแทนค่า x เป็นลบหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นลบ cos พายนะ พายนะฮะ พายคูณกับลบหนึ่ง นะฮะโอเค อ่าอันนี้ได้อะไรครับได้ลบ cos อะไรฮะพายส่วนอะไรส่วนสามลบลบเป็นบวก cos มุมลบได้อะไร เอออันนี้ก็ดูเหมือนกันระวังนะ cos มุมลบได้ค่าบวกนะฮะ แต่ถ้าไซน์มุมลบจะได้ค่าอะไรฮะค่าลบ ได้ค่าลบนะฮะอันนี้ค่าบวกนะฮะ ลบเป็นบวกนะฮะก็กลายเป็น cos พายธรรมดานั่นเอง อันนี้พายส่วนสามมาเรียนพิกัดมุมเชิงขั้วมาแล้วใช่ไหมก็มุมอะไรครับหกสิบ พายคือร้อยแปดสิบหารสามก็หกสิบฮะ cos หกสิบก็ได้เท่าไหร่ฮะ หนึ่งส่วนสองฮะ cos พายได้ลบหนึ่งนะฮะ อ่ะจะจำได้ไงล่ะนี่ไงพาย พายอยู่นี่คือลบหนึ่งกับศูนย์ตัวหน้าคือ cos ตัวหลังคือไซน์ cos พายตอบลบหนึ่งไซน์พายตอบศูนย์ อ่ะเผื่อเจอพายส่วนสองก็ศูนย์หนึ่งใช่ไหม cos cos พายส่วนสองตอบศูนย์ไซน์พายส่วนสองตอบหนึ่ง หรือจะเป็นอะไรครับสามพายส่วนสอง ศูนย์ลบหนึ่ง cos ตอบลบ cos ตอบศูนย์ไซน์ตอบลบหนึ่งนะฮะโอเคนะประมาณนี้ อ่ะงั้นคราวนี้ตอบอะไรดี ก็จะได้คอรนอเป็นอะไรฮะสองไขว้มาเป็นอะไรฮะสองลบสองกับลบหนึ่งกลายเป็นลบสาม อ่ะดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับลบสามหารด้วยอะไรฮะสองพายโอเค อันนี้คือลักษณะของฟังก์ชันไซน์บ้าง นะฮะนี่ก็เป็นลักษณะของการ integrate ฟังก์ชันแปลกๆนะฮะ โอเคไหมฮะอาจจะจบก่อนนะ ยังไม่พอ